ที่เราแข่งขันมาแล้วนะครับ ในโอกาสสุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอเชิญชมการแสดงนะครับ นักกีฬา ครับ ขอเสียงปรบมือนะครับสำหรับการแสดงของเด็กๆนักเรียนของเรานะครับ ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเยี่ยมเยียนนะครับ จังหวัดสุรินทร์และโรงเรียนวีรวัฒน์โยธินนะครับ มีความยินดีมากนะครับ ที่ได้รับนะครับ เกียรติให้ต้อนรับทุกท่านนะครับ เปิดเสียงเลยครับ ศิลปะมวยไทยใครก็รู้ เป็นนักสู้คู่ไทยแต่ปางหลัง ต่อยมวยเสียมวยจีนจนหูพัง เตะฝรั่งหมัดข้าพม่าชม ในสมัยอาจารย์นายขนมต้ม พม่าชมว่ายอดนิยมหลาย ตัวนิดนิดมีพิษอยู่รอบกาย สมเป็นชายเก่งกาจชาติมวยไทย มวยแปลว่าผูก ผูกที่หนึ่งผูกศีรษะ เรียกว่ามงคล ครูมอบให้เพื่อเป็นมงคล ผูกที่สองผูกต้นแขนเรียกว่าผ้าพระเจียรหรือที่รอบครูมอบให้เพื่อเป็นมงคล ผูกที่สามผูกมือพันมือหรือคาดเชือก ลักษณะของการพันมือนั้นจะบ่งบอกสไตล์ของมวย หรือจุดกำเนิดของมวย พันแค่ข้อมือเรียกว่ามวยไชยา พันเลยข้อมือขึ้นมานิดหนึ่งเรียกว่ามวยพระนคร พันทั้งแขนเรียกว่ามวยโคราช มวยไทยห้าสาย ดังคำกล่าวที่ว่า หมัดหนักโคราช ฉลาดลพบุรี ท่าดีไชยา ไวกว่าท่าเสา และสายที่ห้าเป็นมวยสายพละศึกษา และผูกสุดท้ายเรียกว่าผูกจิตผูกใจ ซึ่งก่อนที่จะได้รับความรู้เหล่านี้นั้น ครูต้องดูแล้วว่าลูกศิษย์คนไหน เหมาะแก่การได้รับความรู้ในการถ่ายทอดศาสตร์และศิลป์อันเป็นคุณค่านี้สืบไป ดังคำกล่าวที่ว่า หากความรู้ที่กูมีมึงไม่ดีมึงอย่าเอา ศาสตร์ศิลป์อันก่อนเก่าข้าควรคู่คนแสนดี หากทั่วทั้งธานีแม้ไร้สิ้นคนมีศีลให้ความรู้ที่กูมีสูญสิ้นดับลงกับกู การแสดงชุดนี้เรียกว่ามวยโบราณนะครับหรือมวยไทยพุทธศิลป์นะครับ หลังจากไหว้ครูไร่รำเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นการแสดงท่วงท่าในลักษณะของ แม่ไม้มวยไทย ศิลปะมวยไทยแม่ไม้มวยไทยลูกไม้มวยไทยเชิงหมัดเชิงมวยทักษะการรุกและรับด้วย หมัด หักดวงไกรา หิรัญม้วนแผ่นดิน มอนยันหลัก หนูไต่ราว ขุนศึกตีทวน หนุมานถวาย หนุมานจอมถนน ฤาษีบทจา ขุนยักษ์พานา จระเข้ฟาดหาง หนุมานข้ามลงกา พระรามเดินดง ทุกท่วงท่าลีลาของมวยไทยจะมาจากตำนานเรื่องเล่า พงศาวดาร ขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนโรงเรียนวีรวัฒน์โยธินนะครับ สำหรับการแสดงนะครับ ในครั้งนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่